สวัสดีค่ะ พบกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอะไรต่อ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปแล้วเรื่องเสียงสระเสียงพยัญชนะ แล้ววันนี้เราจะเรียนเสียงอะไรมาดูกันนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องเสียงวรรณยุกต์ เสียงวรรณยุกต์นะคะ นักเรียนก็น่าจะพอเข้าใจคร่าวๆกันแล้วเนาะ ตัวชี้วัดของครูก็คืออธิบายลักษณะของเสียงภาษาไทยนะคะ วันนี้เรียนไปจะต้องอธิบายได้นะคะ เสียงในภาษาไทยเนี่ยก็จะมีเสียงสระพยัญชนะวรรณยุกต์ถูกไหมคะจะมีอยู่3ประเภทด้วยกัน สังเกตคำนำสู่เนื้อหา นักเรียนอ่านออกเสียงคำต่อไปนี้ มาลองอ่านออกเสียงพร้อมกันดีกว่านะคะ ปาป่าป้าป้าป่าถูกไหมคะปาป่าป้าป้าป่า คำแต่ละคำเนี่ยออกเสียงเหมือนกันหรือไม่นักเรียนคิดว่าออกเสียงเหมือนกันไหมคะ ออกเสียงเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันถูกไหมมันจะมีแบบไล่ระดับถูกไหม ปาป่าป้าป้าป่าไม่มีคำไหนเหมือนเลยนะคะ ต่อไปค่ะความหมายของคำแต่ละคำเนี่ยเป็นอย่างไร มาดูกันคำว่าป่า ความหมายของป่าคืออะไรลูก คือการเป็นไงขว้างถูกไหมการขว้างไปเนี่ยโยนไปเนี่ยก็เรียกว่าป่าแล้วเนาะต่อไปป่าป่าคืออะไร ที่เราพูดกันบ่อยๆป่าก็คือเนี่ย สิ่งที่มีแบบต้นไม้โอ้โหไม่ว่าจะเป็นเขียวรกร้างต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เรียกว่าป่าเนาะเข้าป่าที่เราบอกว่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยต่อไปป้า ป้าคืออะไร ป้าคือ พี่สาว ของใคร ของพ่อหรือแม่ หรือที่เราชอบพูดกันมนุษย์ป้ามนุษย์ป้าเราจะได้รู้ว่ามันมีเสียงเสียงป้าป้านะ ต่อไป ป้า ใครเรียกพ่อว่าป้าบ้าง เห็นไหม ป๋าต่อไปป๋าล่ะ ป๋านี่บางคนก็อาจจะเรียกพ่อว่าป๋าก็ได้บางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยป๋าอาจจะหมายถึงเสี่ยก็ได้ แต่ไม่เป็นไรความหมายของแต่ละคำมันแตกต่างกันอยู่แล้วถูกไหมคะต่อไปสิ่งใดทำให้เสียงและความหมายของคำเปลี่ยนไป นักเรียนว่าเนี่ยมันไม่เหมือนกันยังไงสังเกตง่ายๆเลยเห็นไหมเพราะมันมี เอกโทตรีจัตวานั่นเองมันก็เลยทำให้ไม่เหมือนกันถูกไหมคะ ต่อไปค่ะ ทบทวนความรู้ฟื้นฟูความจำ หน่วยเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยเนี่ยมีกี่รูปกี่หน่วยเสียงครูกวางต้องสอนไปแล้วว่าถ้าเกิดรูปคือการมองเห็นถูกไหมรูป กี่รูปลูก4รูปเมื่อกี้ที่อันแรกเลยเห็นไหม มี4รูป แต่มันจะมี ดูนะ5เสียงนะไอ้4รูปที่เห็นเนี่ยก็คือไม้เอกเนี่ยเห็นไหมไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวานะคะที่มันอยู่ข้างบนเลยที่เราเนี่ยเราเรียกว่ารูปถูกไหมแล้วมันจะมีไอ้คำว่าปาคำแรกถูกไหมไม่เห็นอะไรเลยก็เป็นคำปกตินะคะก็คือเสียงสามัญนั่นเองเพราะฉะนั้น รูปวรรณยุกต์เนี่ยจะมี4รูปมีกี่เสียงคะ5เสียงนั่นเองเนาะต่อไปค่ะ ลักษณะของเสียงวรรณยุกต์นักเรียนคิดว่าเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยมีลักษณะการเกิดเสียงอย่างไร ลักษณะของเสียงวรรณยุกต์เนี่ยเป็นไง มันมีการเกิดเสียงอย่างไร ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะบอกนะคะเสียงวรรณยุกต์เนี่ยเป็นเสียงสูงต่ำเห็นไหมเพราะเกิดจากการสั่นสะเทือนของเส้นเสียงในอัตราต่างๆนะคะ เขาเรียกว่าเส้นเสียงเนี่ย มันถูกสั่นสะเทือนถูกไหม ในอัตราความที่แตกต่างขณะที่เราออกเสียงสระนั่นเองเนาะ ต่อไปเสียงวรรณยุกต์เนี่ยจึงมีลักษณะพิเศษคือ ต้องเกิดขึ้นร่วมหรือซ้อนกับเสียงสระเสมอ ประเภทของเสียงวรรณยุกต์นะคะเสียงวรรณยุกต์เนี่ยก็จะมีหน่วยเสียงวรรณยุกต์ที่คงระดับ มีคงระดับแล้วก็ต้องมีเป็นไงลูกเปลี่ยนระดับแน่นอนเดี๋ยวมาดูมาเรียนรู้กันว่าไอ้คงระดับแล้วก็ไอ้เปลี่ยนระดับเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ หน่วยเสียงวรรณยุกต์คงระดับเนี่ยมีลักษณะเสียงดังนี้ ก็จะมี3อย่างนะ 1. เสียงต้นพยางค์อยู่ในระดับกลางแล้วลดต่ำลงในช่วงปลายพยางค์เวลาที่ครูพูดเนี้ยเราอาจจะไม่รู้เพราะฉะนั้นเราจะต้องสังเกตอย่างเช่นคำว่าจ่า จ่าเห็นปะจ่า เป็นไงต้นเสียงอยู่ในระดับกลางถูกไหมแล้วก็ ลดลงก็คือต่ำลงนั่นเองช่วงปลายพยางค์จ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะต่อไป2เสียงต้นพยางค์ต่อเนื่องคงที่ถึงกลางพยางค์และลดลงเล็กน้อยในช่วงปลายพยางค์ การ ก็คือจริงๆเสียงมันคงที่แหละแล้วก็ปลายมันก็ ลดหายไปนิดหนึ่งแค่นั้นเองการเต่า เวลาที่ไอ้นะให้สังเกตการออกเสียงนะคะ3เสียงต้นพยางค์อยู่ในระดับกลางแล้วเพิ่มสูงขึ้นช่วงปลายพยางค์เช่นก๊ก ก๊ก ก๊กเห็นไหมก๊ก จี๊ดอย่างเงี้ยเป็นไงเสียงมันจะสูงขึ้นในช่วงปลายพยางค์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเมื่อกี้คงระดับไปแล้วต่อไปเป็นเปลี่ยนระดับเปลี่ยนระดับเนี่ยก็จะมีลักษณะดังนี้นะคะ 1เสียงต้นพยางค์เนี่ยอยู่ในระดับสูงแล้วเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อย จากนั้นเนี่ยจึงลดต่ำลงอย่างรวดเร็วในช่วงปลายพยางค์เช่นจ้า จ้า เห็นไหมท่าเห็นปะ เพิ่มสูง แล้วก็เป็นไงลดต่ำลง แต่ลดต่ำลงในที่นี้มันลดต่ำลงอย่างรวดเร็วนะ ลองสังเกตดูดีๆจ้า เห็นไหมจ้า 2เสียงต้นพยางค์อยู่ในระดับต่ำ แล้วลดลงเล็กน้อย ก่อนที่จะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงปลายพยางค์ เก๋ เก๋ เห็นไหมอยู่ในระดับต่ำแล้วลดลงเล็กน้อยก่อนที่จะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อกี้มันต่ำตรงไงเนี่ยอย่างรวดเร็วใช่ไหมอันนี้สูงอย่างรวดเร็วเก๋ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อไป เรามาดูกันนักเรียนยกมือขึ้นมา ใครถนัดยกมือครูกวางตุ้งยกมือขวาขึ้นมา วันนี้เราจะมาฝึกผันหรรษา ฝึกผันหรรษายังไงคะครู เขาบอกอยู่แล้วว่าเสียง วรรณยุกต์เนี่ยมันคือเสียง ดนตรีนะคะเสียงดนตรีเนาะ สามัญเอกโทตรีจัตวามันก็เพิ่มความไพเราะเพิ่มมาเนี่ยมีความหมายต่างๆนะคะเราจะรู้กันอยู่แล้วอันนี้เสียงอะไรสามัญอันนี้เอกอันนี้โทอันนี้ตรีแล้วก็นิ้วก้อยเป็นอะไรลูกจัตวาเก่งมาก ต่อไปมาดูตัวอย่างคำ ตัวอย่างคำ ยกมือมายกมือมาไม่รู้แหละจะยกมือคว่ำมือจะอะไรก็แล้วแต่ยกมือขึ้นมานะคะ ป่า ปา ปาคือเสียงอะไรลูกสามัญต่อไป ปา ป่า ป้า ป้า ป๋าถูกไหม จริงๆแล้วเนี่ยอักษรกลางเนี่ยมันจะผันได้ครบ5เสียงแต่มันจะมีเดี๋ยวครูจะบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะต่อไปตัวอย่างคำเสือ ไหนยกมือขึ้นมาเสือ เสือเนี่ยเป็นอักษรสูงถูกไหมเพราะว่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันถูกปะ เป็นอักษรสูง เสือเนี่ยจะผันได้3คำ นะคะจะผันได้3เสียงนะคะได้อะไรบ้างลูก เสือ เสือเสื้อแต่ลูกดูนะเวลาที่ไอ้ผันอักษรสูงเนี่ยมันจะต้องเอาต่ำมาช่วยมันถึงจะได้5เสียงไงถ้าเกิด ดูนะ ถ้าเราผันกันตามตรง เสือเสือเสื้อเสือเสือถูกไหมเสือเสือเป็นอะไรเป็นซอโซ่ถูกไหมเพราะมันเอา อันนี้อักษรสูงมันจะเอาต่ำมาช่วยมันถึงจะครบ5เสียงเสือเสืออันนี้เสือสอเสือแน่นอนเสือเสื้อ เห็นไหมเสื้อสอเสือเสือสอเสือไหมไม่ใช่ต่อไปเสือ ต่อไปค่ะ ตารางผันวรรณยุกต์นะคะ เรามาดูก่อนตารางนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่ครูกวางตุ้งบอกว่าอักษรกลางเนี่ยถ้าคำเป็นเนี่ยมันจะผันได้ครบ5เสียงเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคำตาย อักษรกลางเนี่ยคำตายเนี่ยมันจะผันได้เพียง4เสียงนะเพราะมันเป็นเสียงสั้นถูกไหมคำตาย กะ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 อย่างเงี้ยเห็นไหมผันได้4เพราะว่าไออันแรกเนี่ยไม่ขึ้นแน่นอนถูกไหม แต่ถ้าเกิดเป็นคำเป็นเนี่ยกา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 ได้ครบ5เสียงเลยนะคะต่อไปอักษรสูงเนี่ยเขาจะผันได้3เสียงเนาะคำเป็นอักษรสูงคำเป็นจะผันได้3เสียงนะคะ ขาค่าขาจะผันได้3เสียงนะคะสูงคำตายจะผันได้2เสียง คำต่ำต่อไปต่ำคำเป็น จะผันได้3เสียง คาค่าขาเหมือนที่เมื่อกี้ที่ครูพูดเลยถ้าจะผันได้5เสียงต้องเอาเสียงอื่นมาช่วยก็คือถ้าเกิดอักษรมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นคู่กันอะถ้าสูงมันจะเอาต่ำมาช่วยแต่ถ้าเกิดต่ำเนี่ยมันจะเอาสูงมาช่วยนักเรียนลองสังเกตดิอย่างเช่น คอขอคอขอขออย่างเงี้ยเห็นปะคอขอคอขอขอมันกลายเป็นขอไปได้ยังไงเพราะมันเอามาช่วยกันมันถึงผันได้5เสียงนั่นเองอันนี้คือวิธีการสังเกตนะคะ ต่อไป วิเคราะห์คำนำสู่หลักการนะคะนักเรียนอ่านออกเสียงคำต่อไปนี้แล้วร่วมกันวิเคราะห์ว่าคำนั้นมีกี่พยางค์มีเสียงพยางค์อะไรบ้างและแต่ละเสียงมีเสียงวรรณยุกต์ใด มาดู3คำนี้ มาดูว่ามีเสียงพยางค์อะไรบ้างและแต่ละเสียงเนี่ยมีเสียงวรรณยุกต์ใด นะคะ คำแรก คำนี้มีกี่พยางค์4พยางค์อ่านว่าอะไรลูก อ่านว่าอะไรพิพิธภัณฑ์ถูกไหมพิพิธภัณฑ์ มี4พยางค์เสียงวรรณยุกต์ล่ะพิ ลองผัน พีพีพีพิถูกไหมพิเนี่ยเห็นไหม อันนี้นิ้วอะไรลูกนิ้วนางเสียงอะไร เสียงตรี ต่อไป พิษ พิษนะ ผิดผิดผิดพิษถูกไหมพิษเสียงอะไรเสียงตรี ต่อไป ทะ ทะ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 ดูนะเสียงตรี เห็นไหมไม่เป็นไรถ้าเกิดเวลาที่เราจะท่องไม่ต้องไปถ้าสมมติจำโอ้ยอันนั้น3เสียง2เสียงแต่จริงๆแล้วเวลาผันจริงๆมันจะมีเสียงช่วยแต่ให้เราดูมือนะคะทั้ง5นิ้วของเราแค่นั้นจบ ต่อไป พันพัน ได้แล้วก็คือจบละสามัญอันนี้ครูสอนเทคนิคหน่อยนะคะเวลาที่เราเจอคำนั้นแล้วเนี่ยเราหยุดไม่ต้องไปผันต่อให้ครบ5เสียงไม่ต้องแบบว่าโอ้โหโชว์แบบว่าผันครบ5เสียงไม่ต้องแต่ถ้าเราเจอคำที่เราต้องการแล้วให้หยุดไม่ว่าจะหยุดนิ้วไหนมันก็คือเสียงนั้นนะคะ ต่อไป วิเคราะห์คำนำสู่หลักการ ส้มเขียวหวานมีกี่พยางค์3พยางค์ส้มเขียวหวาน3พยางค์นะคะ เสียงเนี่ยประกอบด้วย ดูนะส้มเขียวหวานนะเรามาดูว่าเสียงวรรณยุกต์เนี่ยจะมีอะไรบ้างส้มเสียงอะไร ส้มส้มส้มเห็นไหมเสียงอะไรคะเสียงโทต่อไปเขียว ลองผันดู เขียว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 เสียงอะไร จัตวาถูกไหมต่อไปหวาน หวาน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 เสียงอะไร เสียงจัตวาแค่นี้เองนะคะเราก็จะได้คำที่เราต้องการนะคะต่อไป บุคลากร คำนี้มีกี่พยางค์4พยางค์นะคะ ประกอบด้วยบุคลากรเสียงวรรณยุกต์บุก บุกบุกเสียงอะไรเสียงเอกวะ ต่อไปคะ คะค่ะค่ะคะเสียงตรี ต่อไป ลา เจอแล้วจบก็คือสามัญต่อไปก่อน ก่อน สามัญจบได้แล้วแค่นี้ได้คำเรียบร้อยโหง่ายมากเลยใช่ไหมคะต่อไปเรามาสรุปความรู้กันดีกว่าว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยส้มเขียวหวานบุคลากรเนี่ย จากการวิเคราะห์คำข้างต้นเนี่ยสามารถสรุปความรู้ได้ว่า พยางค์ทุกพยางค์นี่มีเสียงวรรณยุกต์เสมอเสียงมันมีอยู่แล้วมันต้องครบอยู่แล้วไม่ว่าจะออกคำไหนมันต้องมีเสียงอยู่แล้ว5เสียงใช่ไหมเนี่ยมันมีไม่ว่าจะเป็นเสียงเอกเสียงโทเสียงสามัญอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีเสียงอยู่ในนั้นแม้ว่าคำนั้นจะไม่ปรากฏรูปวรรณยุกต์นะคะต่อไปค่ะ วิเคราะห์คำนำสู่หลักการนักเรียนอ่านออกเสียงคำต่อไปนี้แล้วร่วมกันวิเคราะห์ว่าคำนั้นเนี่ยใช้รูปวรรณยุกต์ใดและใช้เสียงวรรณยุกต์ใด มาดูนะ ผึ้ง ค้า ย่าม มาดู คำว่าผึ้ง มีรูปวรรณยุกต์ก็คือ เอก นะคะก็คือไม้เอกอะเห็นไหมเราเห็นเนี่ยที่ครูบอกว่าถ้ารูปคือเราเห็นถูกไหมรูปคือเราเห็นมันมีไม้เอกอยู่บนหัวแต่มาดูเสียงสิมันมีเสียงที่มันไม่ใช่รูปมันนะบางทีเราอาจจะแบบเฮ้ยพอเจอไม้เอกไม้โทเราคิดว่ามันเป็นเสียงนั้นเลยซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ถูกไหมเราต้องมาลองผันดูว่ามันจริงหรือเปล่าเขาหลอกเราหรือเปล่าคำว่าผึ้ง เป็นรูปเอกใช่ไหมเสียง พึ่งพึ่งพึ่งถูกไหมนี่เสียงอะไรคะเสียงโท ต่อไปคำว่าค้า รูปของมันคือ โทถูกไหมไม่โท แต่มาดูเสียงสิว่าคำว่าค้าเนี่ยเสียงอะไร คาขาค่าค้า ค้าพอเจอค้าแล้วหยุดเลยนี่เห็นไหมเสียงตรี สุดท้ายคำว่าย่าม รูปคืออะไรลูก รูปมันเนี่ยคือไม้เอกถูกไหมแต่มันมีเสียงวรรณยุกต์เสียงอะไร ยามยามย่าม เสียงโทเพราะฉะนั้นเชื่อไม่ได้นะว่าถ้ารูปแล้วเนี่ยอาจจะตรงกับเสียงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นอักษรกลางเนี่ยอันนี้ใช่รูปตรงกับเสียงเป๊ะเพราะมันผันได้5เลยใช่ไหม แต่คำอื่นอย่าเพิ่งไปเชื่ออย่าเพิ่งไปเชื่อรูปมาดูเสียงกันก่อนเนาะ ต่อไปค่ะสรุปความรู้คำว่าผึ้งค้าย่ามนะคะจากการวิเคราะห์คำข้างต้นเนี่ยสามารถสรุปความรู้ได้ว่า พยางค์หรือคำที่มีรูปวรรณยุกต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหน่วยเสียงตามรูปวรรณยุกต์นั้นๆเสมอใช่ไหมไม่จำเป็นนี่ เมื่อกี้ที่ครูวางต้องอธิบายไปแล้วนะคะต่อไปค่ะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำต่อไปนี้แล้วร่วมกันวิเคราะห์ว่ามีลักษณะการออกเสียงวรรณยุกต์ในพยางค์ที่สองของคำเป็นอย่างไรนะคะมาดู อันนี้อ่านว่าอะไรภาชนะภาชนะลองออกเสียงภาชนะภาชนะใช่ไหมแต่ไอ้คำว่าภาชนะเนี่ยมันออกเสียงเป็นเสียงวรรณยุกต์เนี่ย เสียงสามัญแต่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคล้ายเสียงคำว่าชาเนี่ยเห็นไหมสั้นๆพยัญชนะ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 เห็นปะ มันคล้ายๆกับเสียงคำว่าชาแค่นั้นเองเนาะต่อไป จากการวิเคราะห์คำว่าภาชนะเนี่ยสามารถสรุปความรู้ได้ว่ายังไงลูก การออกเสียงคำในชีวิตประจำวันเราเนี่ยคำบางคำเนี่ยอาจจะออกเสียงวรรณยุกต์ได้ไม่ตรงกับกฎเกณฑ์ทางภาษาก็ได้มันขึ้นอยู่กับการใช้อ่ะบางทีเราอาจจะแบบอาจจะพูดรวดเร็วมันก็เหมือนคำในปัจจุบันนะในสมัยนี้ที่เราพูดกันนะคะมันก็อาจจะแบบเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ต่อไป สรุปหลักการศึกษาเรื่องวรรณยุกต์ หลักการศึกษาเรื่องเสียงวรรณยุกต์เนี่ยมีอะไรบ้าง พยางค์ทุกพยางค์มีเสียงวรรณยุกต์เสมอ ต่อไปพยางค์หรือคำที่มีรูปวรรณยุกต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหน่วยเสียงตามรูปวรรณยุกต์ เมื่อกี้อธิบายไปแล้วถูกไหมคะ ต่อไปคำบางคำเนี่ยอาจจะออกเสียงวรรณยุกต์ไม่ตรงกับกฎเกณฑ์ทางภาษาก็ได้ เอามาดูพิชิตโจทย์สุดหรรษา มาดูโจทย์ข้อนี้ดีกว่าข้อใดมีเสียงวรรณยุกต์ครบ5เสียง เวลาที่นักเรียนทำข้อสอบเนี่ยให้นักเรียนเขียนเลยนะสมมติข้อหนึ่งเนี่ยผู้ใดทำผิดให้ผ่อนผันถูกไหมผู้ถ้าเจอแล้วเนี่ยเจอเสียงปุ๊บเนี่ยใส่เลยสมมติอันนี้เสียงอะไรเสียงโทหนูใส่ไม้โทไว้เลยข้างบนนะคะ ใด ขีดไว้เลยคือถ้าเกิดเป็นสามัญขีดค่าคือไม่มีเสียงไม่ต้องใส่แค่นั้นเองเรามาลองดู เดี๋ยวครูให้เวลาทำโจทย์ข้อนี้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครูเห็นแบบน่าจะทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครูก็จะ ให้นักเรียนตอบใครตอบข้อหนึ่ง ยกมือ ส่งเสียงก็ได้ ใครตอบข้อสองยกมือ ใครตอบข้อสาม ยกมือ ใครตอบข้อสี่ ยกมือ ข้อนี้ตอบอะไรคะครูเห็นนะเขียนไว้เลยนะทุกคำต้องเขียนนะคะถ้าสมมุติว่าเราเจอข้อแบบเวลาทำข้อสอบแล้วเนี่ยแบบบางทีไม่ใช่ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งไปเลยนะคะถ้าเกิดอันไหนแบบเขียนข้างบนเนี่ยบางทีเราจะไม่ลืมแต่ถ้านักเรียนไม่เขียนสมมติว่าโอ๊ยฉันก็นั่งผันไปเรื่อยๆผลสรุปเป็นไงลืมครูเชื่อได้ไม่มีใครลืมจดจำได้หรอกโอ้โหเอกโทจัตวาเอกโทจัตวาจำไม่ได้เพราะฉะนั้นให้เขียน มาดูเฉลยกันดีกว่าว่าข้อนี้ตอบข้อ 4เก่งมากปรบมือโอ้โหเก่งมากครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อใดที่รูปและเสียงของวรรณยุกต์ตรงกัน รูป ใช้คำว่ารูปใช่ไหมรูปคือสิ่งที่เห็นถูกไหมเสียงเรามาดูว่าเสียงอะไรมันซ่อนอยู่มาดู ข้อ1พ่อข้อ2พร้อมข้อ3อ่างข้อ4หาด ใครตอบข้อ1ยกมือ ใครตอบข้อ2ใครตอบข้อ3ใครตอบข้อ4มาดูกันดีกว่าว่า เฉลยของเราคือข้อ3เขาบอกว่าเห็นไหมนักเรียนดูนะรูปแล้วก็เสียงวรรณยุกต์พ่อรูปอะไร เอกถูกไหมแต่เสียงเรามาดู พอพอพ่อนะเสียงโทนะคะต่อไปพร้อมรูปโทถูกไหมคะมาดูเสียงอะไร พร้อมผอมพร้อมพร้อมเสียงตรีนะคะต่อไปอ่างอ่างอ่างอันนี้ถูกต้องนะคะต่อไปคำว่าหาดหาด รูปคืออะไรสามัญไม่มี ถูกไหม เสียงมาดูเสียง หาดหาดเป็นเสียงเอกเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ3เก่งมากนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยอ่านคำต่อไปนี้แล้วร่วมกันวิเคราะห์หน่วยเสียงพยัญชนะต้นหน่วยเสียงพยัญชนะท้ายหน่วยเสียงสระและหน่วยเสียงวรรณยุกต์ของคำนั้น มาดูคำว่าร้อง คำว่ากล้วย คำว่าผิด คำว่าเจ้า คำว่านี้เรามาลองดู เดี๋ยวครูให้เวลาทำโจทย์ข้อนี้ มาดูแนวคำตอบนะคะอย่างเช่นคำว่าร้องมาดูค่าคำว่าร้องก็ได้ ร้องเนี่ยพยัญชนะต้นคืออะไรลูก รอเรือพยัญชนะท้ายคืององูหน่วยเสียงคืออะไรลูกเสียงสระอถูกไหมรอองอรอง แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ รูปเนี่ยมันคือ รูปโทถูกไหมแต่เสียงรองรองร่องร้องเห็นไหมเป็นตรีนั่นเองนะคะ แต่อันที่สองเนี่ยคำว่ากล้วยเนี่ยนักเรียนก็ลองสังเกตดูถ้าเกิดมันมาสองเนี่ยเห็นไหมมันตรง concept ที่ครูเคยสอนไปแล้วนะคะกล้วย มันก็คือพยัญชนะต้นก็คือกอลอเป็นต้นนะคะพวกควบกล้ำต่างๆก็เอาควบกล้ำนั้นมาเลยนะคะเราเรียกว่าพยัญชนะต้นนั่นเอง ต่อไปค่ะสรุปความรู้เน้นย้ำความเข้าใจ เสียงในภาษาไทยเนี่ยมีเสียงสระเสียงพยัญชนะแล้วก็เสียงวรรณยุกต์ เสียงสระเนี่ยก็จะเป็นหน่วยเสียงสระเดียวแล้วก็สระผสมนะคะส่วนเสียงพยัญชนะเนี่ยก็จะเป็นหน่วยเสียงพยัญชนะต้นเดียวนะคะแล้วก็ต้นควบ แล้วก็เสียงพยัญชนะท้ายนะคะต้นเดี่ยวก็คือตัวเดียวนั่นแหละต้นควบก็คือควบกล้ำนะคะแล้วก็พยัญชนะท้ายก็คือตัวลงท้ายของมันนั่นแหละหรือเราเรียกว่าตัวสะกดนั่นแหละนะคะต่อไปเสียงวรรณยุกต์ ก็มีอะไรลูกสามัญเอกโท ตรี จัตวา ให้นักเรียนเขียนตัวอักษรลงในพีระมิดโดยเขียนพยัญชนะ5ตัวสระ4ตัววรรณยุกต์1รูป1รูปนะ1รูปนะก็คือ เอกโทตรีจัตวานะคะ แล้วผสมคำจากตัวอักษรเหล่านั้นจากนั้นเนี่ยเลือกคำ5คำมาวิเคราะห์ลักษณะหน่วยเสียงนะคะเดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่าง พีระมิดที่ครูต้องการ นะคะ ให้นักเรียนใส่เลยตามโจทย์เมื่อกี้เลยนักเรียนลองใส่ดูได้เลยนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนของครูเนี่ยก็คือ 1 นักเรียนใส่ลงไปแล้วเนี่ยถูกต้องตามเกณฑ์ที่ครูกำหนดหรือไม่ 2 คำคำนั้นเนี่ยมันจะต้องมีความหมายถูกไหมคะ3เนี่ยมันจะต้องบอกลักษณะของเสียงนั้นได้ด้วย นะคะลองทำดูลองทำดูครูให้เวลาทำให้เวลาคิดแล้วก็ create คำของตัวเองมาได้เลยว่าตัวเองจะเอาคำไหนอะไรยังไงลองดูนะคะ อันนี้แนวคำตอบนะคะครูก็ลองทำบ้างนะคะครูก็ใส่ของครูไป นี่เลย ครบแล้วนะคะ ครูก็มาผสมจริงๆมันผสมได้หลายคำแต่เมื่อกี้บอกว่า5คำใช่ไหม มาดูนะคะอย่างเช่นคำว่ากิ่งครูยกตัวอย่างคำว่ากิ่งนะคะกิ่งเนี่ยเป็นพยัญชนะต้นเดี่ยวถูกไหมคะเดี่ยวนะคะพยัญชนะท้ายคืออะไรลูก งองู หน่วยเสียงสระอะไรสระอีกออีงอกิ่งกิ่งไม้ เอกกิ่งถูกไหมแต่เวลาที่มันเป็นไม้เอกเนี่ย ต้องมาดูว่าเป็น เสียงวรรณยุกต์ใดแต่ไอ้คำว่ากิ่งเนี่ยมันอยู่ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอยู่แล้วมันอยู่ในอักษรกลางมันผันได้ตรงตามตัวของมันอยู่แล้วมันก็เป็น เอกแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปค่ะให้นักเรียนเนี่ยนำเสนอผลงานของตนเองเพื่อนๆร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องและช่วยกันหาคำเพิ่มเติมพร้อมทั้งช่วยกันวิเคราะห์หน่วยเสียงในภาษาไทยของคำเหล่านั้นเพื่อขยายประสบการณ์การเรียนรู้ของเรานั่นเองนะเราเรียนไปแล้วเนี่ยเราสามารถเอามาต่อยอดได้ไหมเราสามารถเอามานำเสนอได้ไหมว่าแบบมาร่วมกันตรวจสอบช่วยกันหาคำเพิ่มเติมมาช่วยกันวิเคราะห์ดีกว่านะคะ โอเค โอ้โห ทุกคนเนี่ยนำเสนอผลงานของตัวเองได้ดีมากนะคะโอ้มีความแบบหลากหลายนะคะต่อไปค่ะ สุดท้ายละ ให้นักเรียนเนี่ยนำความรู้เรื่องเสียงในภาษาไทยเนี่ยไปช่วยกันสร้างสรรค์ชิ้นงานนะคะไม่ว่าจะเป็นบทท่อง เสียงในภาษาไทยก็ได้เช่นเพลงต่างๆหรือจะเป็นบทร้อยกองหรือบทท่องจำคำควบกล้ำมาตราตัวสะกดต่างๆนะคะเพื่อมาเป็นสื่อสำหรับประกอบการเรียนรู้โดยอาจจะทำเป็นสื่อเสียงวิดีโอหรือรูปแบบอื่นๆก็ได้เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้อื่นจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเรียนเนี่ยเราเรียนไปแล้วแล้วเราก็ วิเคราะห์ได้นำเสนอผลงานได้แล้วสุดท้ายเนี่ยเราเอาความรู้ทั้งหมดเนี่ยสามารถไปต่อยอดความคิดได้ไหมสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานได้ไหมเราลองทำดูจริงๆมันอาจจะไม่ยากเท่าไหร่หรือบางคนอาจจะแบบยากก็ไม่เป็นไรมันคือการเรียนรู้ทั้งหมดนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยเนี่ยในการเรียนเนี่ยโหขอบคุณมากที่ทุกคนตั้งใจเรียนครูคิดว่าเราจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้เนี่ยไปสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ